สวัสดีครับ
วันนี้เราต้อนรับนะคะ น้องอาร์ตเดี๋ยวจะให้น้องอาร์ตมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานนะคะของโรงแรมมารีนาเบย์แซนด์นะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องอาร์ตแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับชื่ออาร์ตนะครับพานุวัฒน์สังแสนครับตอนนี้อ่า มา หางานเนาะกับบริษัทวินส์นะครับแล้วที่มารีนาเบย์แซนในตำแหน่ง butler ครับตอนนี้ผ่านสัมภาษณ์แล้วเนาะรอตรวจสุขภาพครับ
ค่ะเราได้รับการประชาสัมพันธ์จากไหนคะเราถึงทราบว่ามีงานตัวนี้ค่ะ
อ่า แรกเลยเนี่ยได้ มีเพื่อนครับที่ที่ไปกับบริษัทวินส์มาก่อนแล้วนะครับแล้วก็แนะนำมานะแล้วก็ให้ไลน์พี่นุชมาครับก็เลย
ค่ะ
add ไลน์พี่นุช แล้วก็พอดีช่วงนั้นมาที่มารีนาเบย์แซนเปิดรับสมัครพอดีหลายตำแหน่งครับก็เลือกตำแหน่งที่เรา
ค่ะ
มีประสบการณ์ครับหนึ่งเลยเลือกตำแหน่งที่เรามีประสบการณ์แล้วก็ส่งเรซูเม่มาที่ที่พี่นุชครับ
ค่ะ ขั้นขั้นตอนคือถ้าสมมติว่าใครที่สนใจนะคะเราต้องทำแบบไหนคะน้องอาร์ตแนะนำหน่อยน้องๆที่เขาสนใจงานประเภทนี้ค่ะโรงแรม
ครับ ถ้าสนใจก็ อ่าหนึ่งเลยก็ต้องต้องหาก่อนว่ามีโรงแรมไหนบ้างที่รับสมัครเนาะสองก็ดูบริษัท
ค่ะ
ถ้า ถ้าไม่ถ้าสมัครเองเนี่ย คือแนะนำว่าถ้ามากับบริษัทจัดหางานเนี่ยครับก็หนึ่งนั้นก็เอาบริษัทวินติดต่อพี่นุชมาได้เลยครับแล้วก็ถามว่ามีตำแหน่งไหนว่างบ้าง
ค่ะ
มองหาตำแหน่งที่ ที่มันเหมาะกับเราหรือว่าเรามีประสบการณ์เนาะมันจะได้
ค่ะ
มันจะได้ง่ายต่อการอ่า สัมภาษณ์เพราะว่าเวลาสัมภาษณ์นะครับหนึ่งเลยอ่ะเขาก็ต้องดูประสบการณ์ว่าเรามีประสบการณ์หรือเปล่าสองอ่าทักษะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
knowledge ของเราเนี่ย มีด้านไหนบ้างอะไรเงี้ยครับว่ามันมัน เหมาะกับตำแหน่งที่เราสมัครไปหรือเปล่าครับ
ค่ะถ้าเราสนใจเราก็สามารถทำรีซูเม่
ใช่ทำเรซูเม่ส่งมาที่พี่นุชได้เลยครับ
เป็นภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษครับ
นะคะส่งมาแล้วเราก็จะได้นัดคุณอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ในส่วนของ Marina Bay มันจะแตกต่างวิธีการดำเนินการจะแตกต่างกับ อ่า อาร์ ดับเบิลยู เอส นะคะแตกต่างจาก Resort World อย่างของ Marina Bay เนี่ยก็คือจะมีการคัดกรองหลายรอบนะคะ
ใช่ครับหลายรอบ
อ่าน้องอาร์ตลองอ่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าเราสัมภาษณ์ กี่ครั้งแล้วก็ยังไงบ้างค่ะ
รอบแรกเนี่ยถ้าสัมภาษณ์พอเราผ่านการคัดมาแล้วนะครับรอบแรกสัมภาษณ์ก็จะสัมภาษณ์กับทาง
เอเจนต์
เอเจนเอเจนซี่ที่สิงคโปร์นะครับเขาก็จะคัดกรองรอบหนึ่งก็จะถามเราว่าเรามีประสบการณ์อะไรบ้างทำอะไรมาบ้างตามเรซูเม่เราเลยอะครับแล้วก็ถามว่า knowledge อ่ารู้รู้ไหมว่าตำแหน่งที่เราสมัครเนี่ย
ค่ะ
อ่า job description หรือว่าแนวทางการทำงานเนี่ยมันมันเป็นยังไงอะไรครับ
ค่ะ รายละเอียดของงานค่ะ
รายละเอียดของงานนะครับแล้วก็อธิบายเขาไปอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าเป็นสัมภาษณ์กับ agent เขาจะดูแบบ ไม่นานนะครับสัมภาษณ์ประมาณสิบห้านาทีเนาะ
รอบแรกเนาะ
รอบแรกครับแล้วก็ก็เราก็ต้องมีความมั่นใจเนาะอันดับหนึ่งเลยมั่นใจแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ภาษาเนี่ยต้องได้แน่นอนอยู่แล้ว
อ่า ภาษาต้อง อ่า
เขาบอกว่าภาษาต้องระดับไหนบางคนบอก
ครับ เรา จริงๆแล้วอาร์ตก็ไม่ได้เก่งภาษานะครับแต่อาร์ตคิดว่าเราก็เวลาเราฟังเราเวลาอ่าเราโดนสัมภาษณ์ครับเราต้องฟังฟังแล้วก็ตอบคำถามให้ชัดเจนไม่ต้องใช้คำยากอาร์ตก็ไม่ได้ใช้คำยากนะเพราะว่าภาษาเรามันไม่ใช่แบบอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาหลักของเราใช่ครับเราไม่ใช่
ค่ะ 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 ภาษาแม่เนาะอืม
speak อ่า native เนาะมันมันไม่มันไม่ใช่ภาษาหลักของเราเราก็ใช้ภาษาที่เขาพอเข้าใจอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะคือสื่อสาร
อธิบายเขา สื่อสารได้
สนทนาตอบโต้กันได้ไม่ต้องมีการวัดเกณฑ์คุณต้องมีระดับไหนอย่างนี้ไม่ต้อง
ใช่ใช่ใช่ครับ ไหนนะครับยังไม่อาร์ตก็ไม่ได้ผ่าน TOEFL อะไรมา
ค่ะไม่ต้องไม่ต้องนะคะเพราะบางคนบอกพี่ต้องเอา
ไม่ใช่ว่าใช่ครับอืมมัน
TOEIC เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่นะคะเป็นเพียงแค่การ
ครับ
interview สนทนาตอบโต
interview สนทนาว่าเราตอบ้โต้ได้หรือเปล่าพอด่านแรกนะครับ
ค่ะ
พอ step ที่สองนะครับเราจะต้องไปสัมภาษณ์กับอ่า manager เราเหมือนเหมือนกับหัวหน้างานเรา
เหมือน เหมือนครั้งที่หนึ่งเนี่ยพอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ส่ง application form มาให้เรากรอกก่อน
ใช่ครับให้เรากรอก
กรอกเสร็จแล้วเขาคัดจากตรงนั้นอีกหนึ่งรอบ
ครับ ใช่ครับ
แล้วค่อยมาถึงรอบที่สองคือรอบ final เนาะ
ใช่ครับ
final นี่สัมภาษณ์กับใครคะ
สัมภาษณ์กับอ่าน่าจะเป็นหัวหน้าแผนก
หัวหน้าแผนกค่ะ
ใช่ครับอาร์ตนะครับรอบรอบสองนี้สัมภาษณ์กับหัวหน้าแผนกอันเนี้ยครับเขาก็จะถามเราอ่าเกี่ยวกับคำถามทั่วไปเลยครับทีนี้เอออัดแนะนำตัวเองมีประสบการณ์อะไรมาบ้างครับแล้วก็เขาก็จะดูเรซูเม่ว่าเออเราทำอะไรมาบ้างครับแล้วเขาจะถามเกี่ยวกับงานที่ผ่านมาของเรานะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ว่าอย่างสมมติอย่างอาร์ตเนี่ยครับผ่านทำงานร้านอาหารมาทำบริษัทไวน์ทำบริษัทซิก้าครับเขาก็จะให้อธิบายแล้วก็เหมือนยกตัวอย่าง ครับแล้วก็จะมีคำถามเชิงจิตวิทยานิดหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างคำถามเชิงจิตวิทยาครับมันก็เหมือนทั่วไปที่เขาถามครับว่าเออ
เหมือนเขาอยากอืม
อีกห้าปีสิบปีเออในอนาคตยูจะยูยูคิดว่ายูจะทำอะไรยูมองตัวเอง
มองตัวเองยังไง
ยังไงอะไรเงี้ยครับเอออันเนี้ยจริงๆแล้วว่าสามารถ
ค่ะ ก็ดู mindset ของเรา
ใช่ดู mindset จริงๆมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกเนาะมันมีเขาก็มอง
ค่ะ
attitude ของเราด้วยแล้วก็ดู mindset เราด้วยว่าเอ้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราคิดยังไงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะทัศนคติเป็นยังไง
ทัศนคติใช่ครับ
นะคะบุคลิกการตอบโต้ไหวพริบอะไรต่างๆเราเขาก็ดูหมดเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ดู grooming ดูอะไรทุกอย่างนะคะพอรอบสองเสร็จปุ๊บก็
ใช่ครับ ก็เป็นรอบ
มีเอกสาร
เอกสารมาให้เรากรอกอีกว่าอ่าเราทำงานที่ไหนตอนนี้เงินเดือนเท่าไหร่อ่าเราคาดหวังเงินเดือนที่เราอยากได้เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ เหมือนสอบถามเนาะ
แล้วเหมือนสอบถามครับแล้วก็เราก็ fill อ่าฟอร์มเนี่ยครับแล้วก็ส่งกลับไปให้เขาเนี่ยครับถ้าเขาอ่าตกลงกับเงินเดือนที่เราขอไปหรือหรือว่าทุกอย่างมันโอเคครับเขาก็จะแจ้งเรากลับมา
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราบอกได้เนาะของน้องอาร์ตนี่ตำแหน่ง
Butler ครับ
Butler นะคะแล้วก็เขียนเงินเดือนไปเท่าไหร่นะเงินเดือน
อาร์ตเขียนไปสองพันแปดร้อย
ค่ะเซ็นมา
อ่าบาทสิงคโปร์ใช่
ทางนายจ้างเซ็นมาเท่าไหร่คะ
สองพันเก้า
สองพันเก้า
เออ
perfect มากเลยนะคะ
อันนี้ก็เกินความคาดหวังหน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่งก็ก็ถือว่าเกินคาดนะคะเกินคาดไปแล้วก็อ่าอย่างคนที่สนใจอะค่ะเห็นบอกว่าอ่าส่งแค่
เกินครับ
resume มาไม่มาเจอบริษัทเหรออะไรยังไงน้องอาร์ตมองยังไงเอ่ย
อ่าอันนี้มันเป็นขั้นตอนของทางบริษัทเนาะอาร์ตว่ามันก็เป็นสิ่งดีอะมันต่างคือเรา final ใช่เราไม่ต้องเดินทางมาพอมัน
เราไม่ต้องเดินทางมา ค่ะ
final จริงๆอะอย่างอาร์ตอะอาร์ตอาร์ตก็คุยกับพี่นุชมาแบบเป็นเดือนๆแล้วเนาะ
ค่ะ ตลอดใช่ใช่ค่ะ
พอมัน final มาอย่างเงี้ยเราค่อยมาก็คือเราก็ต้องได้มาอยู่แล้วยังไงต้องได้มาบริษัทก็มาเห็นบริษัทแล้วก็มามาเห็นเอกสารเพิ่มยังไงก็ต้องได้มาครับถ้ามัน
ค่ะ ยังไงก็ต้องได้มา
final เราจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ
ช่วง ค่ะช่วงที่เราดำเนินการเรื่องการ interview หรือสัมภาษณ์พวกเนี้ย
ครับ
ก็ไม่ได้มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ
ไม่มีครับ ใช่ครับ
ในส่วนของอ่าไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะมันปลอมหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอย่างวันเนี้ยน้องอาร์ตก็มาเจอกับบริษัทเราเพิ่งนัดเข้ามาเจอกันครั้งแรกน้องอาร์ตมองบริษัทยังไงคะมุมมองของบริษัทวินเพลสเมนต์
ก็อาจคิดว่าก็จริงๆเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็เป็นบริษัทที่ใหญ่แล้วก็มีมาตรฐานนะครับเอาจริงๆไม่ใช่แบบ
ค่ะ ไม่ได้อวย
อ่าไม่ได้อวยไม่ไม่มัน
อ่า ไม่ได้เมคไม่ได้ค่ะไม่ได้เตรียมกัน
ไม่ได้เมคจริงๆแล้วอ่าอย่างห้อง อย่างเงี้ยครับมีมีทั้งห้องอ่าถ้าเป็นรับรองมีห้องอ่าทดสอบฝีมือแรงงานเนาะ
รับรอง ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ มีพนักงานอยู่ข้างหน้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับมีหลายฝ่ายมีเจ้าหน้าที่หลายหลายฝ่ายนะครับที่แบบแยกกันทำงานอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะมีเจ้าหน้าที่ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละครับ
แล้วพี่โนตล่ะคะ
พี่นุชก็เป็นผู้หญิงสวยอยู่คอยต้อนรับอยู่ด้านหน้านะครับ <laughs> สาวสวย
<laughs> พี่โนตประสานงานเป็นยังไงบ้าง
อ่าพี่นุชใจดีพี่นุชประสานดีครับก็ชัดเจนแล้วก็รวดเร็วเนาะเราเวลาเรามีแบบอะไรเงี้ยเวลาถามมีมีข้อสงสัยเงี้ยพี่นุชแบบถามปุ๊บพี่นุชก็แบบตอบเลยอย่างเงี้ยครับ
เออ ค่ะ ค่ะติดต่อง่าย
ตอบตอบง่ายใช่ครับ
ค่ะก็มีอะไรก็ปรึกษาได้แล้วก็แจ้งข่าวสารนะคะประสานกับน้องๆนะคะ
ได้ ใช่
วันนี้พี่นกก็ยินดีกับน้องอาร์ตนะวันนี้ก็เป็นเหมือนบันไดขั้นแรกเนาะวันนี้มาตรวจสุขภาพตรวจกับสุขภาพเสร็จทำเรื่องไม่นานนะน้องอาร์ตนะเดี๋ยวเราก็จะได้ไปเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรของมารีนาเบย์นะคะต้องวันนี้ต้องขอบคุณน้องอาร์ตมากที่ให้ข้อมูลกับพี่นนท์นะคะขอบคุณค่ะ